สวัสดีค่ะทุกคน มาดึกมากๆนะคะ วันนี้เนี่ยมาเจอกับพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมากเลย หลังจากไลฟ์ครั้งก่อนนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเอาสูตรเด็ดมาฝากกันนะคะ เปิดมาเดือนนี้นะคะ เดือนที่ 7คือเปิดมาปุ๊บก็ฮอตเลยอ่ะทุกคน คือนักเรียนสอบผ่านกันเยอะมากนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยพี่ก็ยังไม่ได้ลงเลยให้กับรีวิวที่นักเรียนสอบผ่านกันนะคะ บอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยนักเรียนสอบผ่านคะแนนสูงมากนะคะ เรียนแค่2วันแล้วก็จบเลยแล้วก็ไปสอบเลยนะคะ ได้คะแนนมา790นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะรีวิวมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันนะคะ วันนี้เนี่ยพี่มาให้เทคนิคเคล็ดลับ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่มาให้เทคนิคเด็ดนะคะ1สูตรสำเร็จสูตรเดียวเลยนะคะ สั้นๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยได้คะแนนเร็วมาก แล้วก็สูงได้ดังใจเลยนะทุกคน แล้วใครที่ท้ออยู่เนี่ยปิดประตูความผิดหวังไปเลย ปิดจบนะคะ ก็คือไม่มีละการผิดหวังเนี่ยหรือว่าท้อเนี่ยพี่หญิง แต่ละวันก็จะมีทั้งนักเรียนที่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีนักเรียนที่แบบพิมพ์มาบอก พี่หญิงหนูท้อมากเลย หนูไปสอบมาโน่นนั่นนี่ กี่ครั้งกี่ครั้งแล้วอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คะแนนมันก็ยังวนอยู่ที่เดิมหนูจะทำยังไงดีนะคะ หนูเริ่มท้อแล้วพี่หญิง เอ้ย มันมีคำว่าเริ่มท้อเกิดขึ้นแล้วว่านะคะ ไม่รู้ว่าเพราะว่าเหนื่อยจากอะไรกันแน่ เหนื่อยจากข้อสอบเหนื่อยจากการเดินทางหรือว่าเหนื่อยกับตัวเองนะคะ ท่านยิ่งเหนื่อยกับตัวเองนะ เป็นสิ่งที่ไม่ work ที่สุด แต่เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยจบปิดประตูท้อพอกันทีแล้วก็มุ่งไปที่ความสำเร็จอย่างเดียวเลยนะคะ น้องๆสามารถเอาไปใช้ในชีวิตในเรื่องต่างๆ ในชีวิตตัวเองได้ด้วยนะ นอกเหนือจากการที่ใช้ใน การทำข้อสอบ TOEIC นะคะ หรือว่าการพิชิตคะแนน TOEIC นะคะพี่จะบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ คือพี่ได้สอนVIP นะคะ เป็นคอร์ส 2 วันจบค่ะ สอนให้บริษัทหนึ่งนะคะ บริษัทใหญ่ก็อันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะคะ ชื่อบริษัท BlueScope นะคะ ซึ่งบริษัทนี้เป็นบริษัทมาจากออสเตรเลียนะคะ ที่เข้ามาเปิดสาขาในไทย ก็ถ้าในวงการก่อสร้างเนี่ยรู้จักกันหมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นบริษัทที่แบบโอ้โห บริษัทแบบยิ่งใหญ่มากนะคะ ดังนั้นพนักงานเนี่ยคือคุณภาพนี่คือสุดมาก อิงบอกเลยว่า ตอนเรียนเนี่ยแต่ละคนก็คือตั้งใจนะคะ แล้วก็คุยกันตอนเรียนแบบคุยโต้ตอบกับอิงตลอดเลย ทีนี้พอเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องการคะแนนตรงนี้ค่ะ สูงมาก 700 คะแนนขึ้นไป น้องคิดดูว่าคนส่วนใหญ่นะคะที่ สอบ TOEIC ในเมืองไทยนะคนไทยเนี่ยค่าเฉลี่ยของคะแนน TOEIC อยู่ที่400คะแนนนะทุกคนแบบ400นิดๆอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นการที่จะได้700คะแนนนะน้องๆอยากจะเป็นนักบินน้องๆอยากจะเป็นทูตน้องๆอยากจะเป็นอะไรแบบโอ้โหเป็นได้ทุกอย่างแล้วถ้าใครได้เกิน700คะแนนดังนั้นก็ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆนะคะแต่ว่ามีนักเรียนที่ทำแล้วสอบผ่านนะคะก็เรียนแค่2วันนะทุกคนแล้วก็ไปสอบนะคะก็ได้มา790นะคะแล้วก็มีนักเรียนบางคนเหมือนกัน มีนักเรียนบางคนเหมือนกันค่ะที่เคยสอบมาหลายครั้งแล้ว5รอบ10รอบ ได้คะแนน600 600นิดๆไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะทุกคนคิดดูสิคะแนนสตาร์ทก็600กว่าแล้วอะแต่มันเป็น600นิดๆ600ปลายๆลงมา600 600แบบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วขึ้นไปอีกก็ยังไม่ถึงคะแนนเป้าหมายนะคะแล้วก็มีการแบบเอ้ยพี่หญิงหนูเริ่มท้อแล้วหนูจะทำยังไงดีนะคะ คือพี่จะบอกว่า แต่ละคนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณที่มาเจอกันนะคะพี่จะบอกว่าแต่ละคนนะ ทุกคนเลยในความเชื่อของพี่เองนะคะก็คือพี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถอยากได้คะแนนเท่าไหร่เนี่ย TOEIC คือทำให้ได้หมดเลย มีแบบนี้เอาชื่อไปสอบให้เลยไหมครับครูมีแบบเอาชื่อไปสอบให้เลยไหมครับครูไม่มีนะคะไม่มีการสอบให้นะคะ โบ๊ทว่ายังไงโบ๊ทอยากให้ไปสอบให้ <laughs> ดีขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งเรื่องนี้เนี่ยจำเป็นมากๆนะคะที่จะต้องรู้เนาะ เพราะว่าใช้ได้กับในแบบชีวิตเราด้วยนะคะสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยเดินทางไปถึงเป้าหมายได้ไวมากๆนะคะ ไวที่สุดเลย แล้วก็จะไม่มีความแบบผิดหวัง คนอะไรแบบว่าจะไม่มีความผิดหวังอีกไม่มีความท้อมันเป็นยังไงมันต้องทำยังไงพี่อิง เดี๋ยวพี่ขออนุญาตแชร์ไปก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวแชร์ โบ๊ทคือไม่ไหวแล้วจะให้เอาชื่อไปสอบแล้วตอนนี้ <laughs> โอเค โบ๊ทก็จะไปสอบเหรอคะกำลังจะไปสอบใช่ไหมคะ <laughs> อ่ะ ทีนี้นะคะให้เทคนิคเลยนะคะสำหรับหนึ่งข้อที่จะทำให้เราเนี่ยสำเร็จเร็วมากได้คะแนนเร็วมากก็คือไม่ยึดติดกับอดีตค่ะ อันนี้เลยอะไรคือไม่ยึดติดกับอดีตอะพี่อิงคือไม่ว่าจะเคยสอบได้มาเท่าไหร่หรือไม่ว่าเราจะ ยังไม่ได้สอบเลยพี่อิงแต่พื้นฐานหนูต่ำ หนูเป็นคนไม่มีพื้นฐานอะพื้นฐานหนูอ่อนหนูจะสอบได้ไหมอันนี้คือเป็นการที่เราแบบอยู่กับอดีตอะทุกคนมันเป็นเรื่องในอดีตมันผ่านมาแล้ว ถ้าสิ่งลองคิดดูว่าเราคิดถึงเรื่องอดีตนะเรื่องมันจบไปแล้วนะแต่ตอนนี้เราคิดคือมันอยู่กับปัจจุบันมันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เราเอาเวลาในปัจจุบันเนี่ยไปคิดถึงว่าในอดีตเราเคยแบบไม่เก่งมาขนาดไหนเราเคยสอบตกอังกฤษมาขนาดไหนเราเคยสอบมากี่รอบกี่รอบ นี่ เราเคยสอบมากี่รอบกี่รอบแล้วผิดหวังมาตั้งกี่ครั้งแล้วคะแนนเนี่ยนะคะผิดหวังมาตั้งกี่ครั้งแล้วเป็นปึกๆเนี่ยอย่างเงี้ย พี่หนูสอบมาเป็น6ครั้งหนูสอบมาเป็น10ครั้งแล้วคะแนนไม่ถึงสักที สิ่งที่น้องๆพูดอยู่มันกำลังพูดถึงเวลาอดีตหรือเวลาปัจจุบัน มันคือการขาดทุนเวลาปัจจุบันเลยนะทุกคนนะคะคือมันเกิดไปแล้วเนี่ย แล้วมันทำอะไรไม่ได้อย่างของพี่อ่ะอันนี้พี่สอบมาเยอะมากๆเลย ถ้าพี่ยึดติดกับอดีตอ่ะ ถ้าพี่ยึดติดกับอดีตเคยได้835เคยได้855แล้วก็เสียใจเคยได้855แล้วก็เสียใจเคยได้870เสียใจ เคยได้950เสียใจ อยู่กับอดีต แล้วมันก็จะไม่มีสมองคิดถึงปัจจุบันแล้วนะคะคือการที่ยึดติดกับอดีตอะทุกคนมันทำให้เราไม่ก้าวหน้าไม่พอแล้วมันยังทำลายพลังใจเราด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นอดีตที่เรา รู้สึกว่าเอ้ยเราทำสำเร็จ นะคะรู้สึกว่าเอ้ยเราก็เคยเจอข้อสอบชุดนั้นชุดนี้นี่เราก็เคยตอบได้นี่นะคะเราก็เคยเก่งมาก่อนเราก็เคยมีความรู้เราก็เคยได้เรียนกับครูที่เก่งๆถ้าในอดีตมันเป็นเรื่องที่ดีเรายึดติดได้นะคะยึดติดเพื่อเป็นกำลังใจของเราให้เราฮึดแล้วก็เอ้ยมีพลังแล้วก็ทำต่อแต่ถ้าเป็นยึดติดกับอดีตที่ว่าอุ้ยมันไม่ได้อย่างอันเนี้ย855 885แล้วถ้าสมมุติว่าพี่ยังยึดติดอยู่กับอดีตแบบโอ๊ย800กว่า900กว่ามันไม่ถึงหรอกมันไม่ได้เต็มหรอก อยู่กับตรงนั้นสภาพจิตใจก็คือแย่ละ และยิ่งแย่ปัจจุบันนี้มันก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งที่แย่ๆมองไปทางไหนก็รู้สึกว่ายากมองไปทางไหนก็ไม่มีความเป็นไปได้อะทุกคนนะคะแล้วทีเนี้ยถามว่าเอาพี่หญิงเราถ้าไม่ยึดติดกับอดีตมันจะทำยังไงอะก็ตัวเลขมันเห็นอยู่เนี่ยให้หนูไปยึดติดกับอนาคตเหรอหนูมองไม่เห็น หนูเห็นเนี่ยเลขมันต่อหน้าต่อตามันเนี่ย870อ่ะอันนี้สมมุติอันนี้ก็คือเป็นใบคะแนนของพี่นะคะแต่น้องๆหลายๆคนก็จะมีแบบคะแนน600 500 300บางคน200อย่างเงี้ย270อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย ถ้าพี่ยังยึดติดอยู่แบบนี้นะทุกคน นี่ ยึดติดอยู่กับคะแนนแบบนี้มันก็จะไม่ได้ไปไหนแต่สิ่งที่เราคิดถึงณเวลานั้นเราจะทำยังไงดีเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเห็นเต็มตามันเห็นเป็นแผ่นมันส่งมาถึงบ้านนะคะมันเห็นแบบเห็นเป็นของจริงเลยอะว่ามันได้มาเท่าไหร่นะคะ แล้วมันก็เป็นคะแนนที่เราแบบไม่พอใจมันเป็นสิ่งที่เราไม่พอใจใช่ไหมสิ่งที่คิดก็คือว่า วิธีคิดนะคะวิธีคิดที่จะออกจากตรงนี้คืออะไร ก็คือให้มองไปเลยว่าเราได้อะไรจากมัน อันนี้คือเป็นคีย์สำเร็จเลยนะทุกคนคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะให้เรามองว่าเราได้อะไรจากมันแล้วชีวิตเนี่ยจะมีแต่ได้ นะคะให้น้องมองเลยว่าน้องได้อะไรจากตรงนั้น แต่ถ้าเรามองไม่ได้ ถ้าเรามองแบบพี่หญิง หนูมองไม่เจอเลยหนูหาอะไรไม่เจอเลยเกี่ยวกับความสำเร็จเนี่ย ก็ไปดูที่คนสำเร็จเขาทำแล้วผ่านมาสมมุติเราคิดไม่ออกพี่หญิงปล่อยให้หนูคิดเองหนูคิดไม่ออกหรอกเนี่ยคะแนนมันต่ำมากๆเลยให้หนูคิดยังไงอะว่าหนูได้อะไรจากมันก็มันไม่ได้เนี่ยเห็นไหมคะแนนมันต่ำ ถ้าเราคิดเองไม่ได้ให้คนอื่นช่วยคิดค่ะคือให้ไปดูคนสำเร็จคิดว่าเขาคิดยังไงในตอนที่เขาได้น้อย ดูยังไงในเพจนะคะทุกคนทุกวันนี้เนี่ยถามว่าพี่ลงอะไรบ้างนอกจากรีวิวใช่ไหมคะรีวิวแล้วก็เกี่ยวกับเนื้อหาต่างๆที่เราได้ใช้ในการสอบรีวิวพวกนี้แหละทุกคนมันเป็นการแชร์วิธีคิดและวิธีทำนะคะ ถ้าใครที่มีเป้าหมายอยากสำเร็จอันดับแรกเนี่ยน้องๆมองหาก่อนว่าคนสำเร็จเขาอยู่ที่ไหนคนสำเร็จเขาทำยังไงแล้วมันมีคนสำเร็จจริงไหมอันดับแรกนะคะ แล้วน้องๆคิดดูว่าคนที่พี่เอามารีวิวนะแต่ละคนนะบางทีอะเริ่มต้นจาก370ขึ้นมาเป็น650เขาทำยังไงเขามีวิธีคิดยังไง นะคะ คือเอาจริงๆอะถ้าเราไม่ได้ดูว่าเขาคิดยังไงเราเห็นแค่ว่าพี่เขียนแคปชั่นว่าคนนี้ได้จาก270นะขึ้นมาเป็น650แค่นี้มันก็เริ่มเห็นความเป็นไปได้แล้วอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่คิดเลยว่าเราจะทำได้ไหมเรามัวแต่ท้ออยู่กับตัวเอง ไม่มองหาสิ่งที่ดีๆไม่มองหาความเป็นไปได้เลยมันก็จะไม่มีแบบเขาเรียกว่ามันก็จะไม่ได้มีหลักฐานอะไรมาโชว์พวกเราอะนะคะสิ่งแรกเลยเนี่ยน้องๆแนบเป้าหมายไว้กับใจเลยนะคะต้องการคะแนนเท่าไหร่ต้องการเป้าหมายเท่าไหร่ ตอนนี้มันเป็นอะไรช่างมันอดีตก็คืออดีตถ้าอดีตนั้นทำให้หัวใจเราฟูในปัจจุบันคิดถึงมันแต่ถ้าเราคิดถึงมันแล้วมันทำให้ท้อใจเสียใจ ทิ้งมันไปเลยนะคะไม่ต้องไปคิดถึงอดีตแบบหายใจเข้าเริ่มใหม่ทุกคนหายใจเข้าณเวลานี้เราเริ่มใหม่ดูซิเรามีเวลาอีกเท่าไหร่นะคะแล้วก็เริ่มหาหลักฐานใหม่เลยว่าเราได้อะไรจากตรงนี้ สมมุติอย่างพี่ได้870นะคะแล้วพี่ก็เริ่มมาคิดแล้วเอ้ยคนได้800เนี่ยจะไป900เขาทำยังไงวะ พี่ก็เริ่มไปหาละคนที่ได้990เขาทำกันยังไงเขารู้อะไรบ้างแล้วมันมีคนเคยแบบคะแนนน้อยๆแล้วขึ้นไปเป็น990มันมีไหมคนที่ได้คะแนนน้อยๆ200กว่าเนี่ยแล้วขึ้นไปเป็น500มันมีไหม นะคะก็ไปไล่หาเลยทุกคนแค่เราคิดขึ้นมาในหัวนะเดี๋ยวมือน้องๆจะเริ่มไล่ค้นหาละคนที่สอบ TOEIC ผ่านคนที่ได้แบบรีวิวคะแนน TOEIC สูงๆใครที่จากพื้นฐานอ่อนมาได้พื้นฐานมาได้แบบคะแนนที่เขาต้องการอย่างเงี้ยมันก็จะรีบขึ้นมาหน้าฟีดนะคะอย่างน้อยที่สุดเราอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะน้องๆจะเห็นแน่นอนที่อยู่ในเพจเรานะคะว่ามีคนสำเร็จมากมายมากๆใช้เวลาน้อยๆก็มีอายุเยอะก็สำเร็จอายุน้อยก็สำเร็จพี่เคยสอนน้องๆที่ อายุน้อยที่สุดก็คือม.6 นะคะเด็กม.6 เขาอยากได้ ใบคะแนน TOEIC อะค่ะไปยื่นนะคะเพื่อที่จะเอาไปใส่ในพอร์ตส่งเข้าแบบมหาลัยปีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ได้600กว่าทุกคนคือแบบน้องเก่งมากจากป.6 ม.6 น้องคิดดูว่าม.6 เนี่ยเขาไม่มีคำศัพท์เลยนะเกี่ยวกับการทำงานซึ่ง TOEIC นะคะคำศัพท์ที่สอบ TOEIC เนี่ยเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับการทำงานหมดเลยแพทย์วิศวะการโรงแรมการท่องเที่ยวนะคะเกี่ยวกับออฟฟิศต่างๆอย่างเงี้ยค่ะแต่เด็กม.6 เนี่ยไม่ได้เจอคำศัพท์พวกนี้แต่เขาก็สามารถทำคะแนนขึ้นสูงได้นักเรียนที่อายุเยอะที่สุดของพี่ก็คือ55คะแนน เขาก็ได้คะแนน600กว่าคะแนนมา จากคนที่เป็นแบบแม่บ้านดูแลลูกดูแลสามีแล้ววันหนึ่งอ่ะจะเกษียณ มันถึงเวลาที่เขาจะเกษียณแล้ว แล้วถ้าเขาได้คะแนน TOEIC ไปปรับฐานเงินเดือนเพิ่มขึ้นมานิดนึงเพิ่มขึ้นมาอีก10,000 20,000บำเหน็จบำนาญเขาก็จะสูงขึ้นโอ้โหมีไฟ แล้วรู้สึกว่างั้นเราไปสอบ TOEIC ดีกว่าไล่ตามหาติวเตอร์ใครที่สอนคนแก่ได้บ้างนะคะแล้วเขาก็มาเห็นในรีวิวว่าเอ้ยมันมีคนทำได้นี่คนพื้นฐานอ่อนก็ทำได้ เขาไม่ได้คิดว่าตัวเองพื้นฐานอ่อนเขาเอาพื้นฐานอ่อนทิ้งไปแต่เขาแค่คิดว่าตัวเองอ่ะแก่เกินไปที่จะเรียนสมองเขารับไม่ได้แน่ๆเขาก็เลยเอาคอร์สแบบสั้นๆนะคะก็มาเรียนกับอิ๋งนะคะแล้วก็สอบผ่านไปได้ดังนั้นน้องๆคะมันไม่มีขีดจำกัดเลยอ่ะมันไม่มีข้อจำกัดที่จะมาทำให้เราอ่ะไม่สำเร็จ ถ้าเกิดว่าเราเห็นหลักฐานเห็นคนที่มันทำแล้วมันเป็นไปได้มันมีให้น้องๆเห็นอยู่แล้ว คือไม่จำกัดอายุเท่าไหร่ก็ได้คะแนนสูงได้นะคะ เวลามากหรือน้อยก็ได้คะแนนสูงได้อย่างที่พี่บอกล่าสุดเพิ่งสอน2วันจบสอนสด2วันจบ แล้วก็ไปสอบเลยนะคะก็ได้มา790คะแนน แล้วมีน้องๆมาถามพี่หญิงหนูมีเวลา5วันหนูจะสอบวันศุกร์นี้เนี่ยนะคะน้องๆมีหลายคนนะคะที่สมัครมาในวันนี้ก็บอกพี่หญิงคะ หนูจะสอบวันศุกร์นี้แล้วอ่ะหนูจะอ่านทันไหมหนูต้องการ550โอ้โห790เขาก็ทำมาแล้วนะคะ2วันเองดังนั้นมันไม่มีดังนั้นมันพี่จะทำ เพจ TOEIC ONE DAY จบขึ้นมาทำไมถ้าไม่ได้มาช่วยพวกเราตรงนี้ นะคะดังนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยนะคะสิ่งที่จะ ทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าพุ่งไปถึงเป้าหมายได้ไวที่สุดสูตรสำเร็จแรกเลยก็คือไม่ยึดติดกับอดีตอดีตก็คืออดีตค่ะ เราอย่าเสียกำไรในปัจจุบัน อย่าเสียกำไรความสุข อย่าเสียกำไรความมั่นใจในปัจจุบัน อดีตมันจบไปแล้วแล้วเราก็ได้ทำมันเต็มที่แล้ว เขาเลยบอกว่า ให้ทำทุกวันให้เต็มที่ที่สุดเพราะเวลาถ้าเรามองย้อนกลับไปแล้วเราก็ถ้าเรามองย้อนกลับไปแล้วเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วเนี่ยเราจะไม่เสียใจกับตัวเองเลยทุกคนเราจะรู้สึกภูมิใจเลยว่าโอเคคะแนนที่เราได้ตรงเนี้ย เราเก่งขึ้นมาแล้วนะเนี่ย950 800กว่าอย่างเงี้ยเราเก่งขึ้นมาแล้วนะก่อนที่เราจะได้เต็ม เห็นไหมคะเรามองถึงความก้าวหน้าของตัวเองในตอนนั้นเราเห็นถึงความก้าวหน้าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรที่มันรอเราอยู่อะมันมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกที่เราต้องไปแบบเฮ้ยไปดูไปเรียนนะคะไปเพิ่มความรู้แล้วเราก็จะเก่งขึ้นอย่างเงี้ย ให้เรามองไปในลักษณะนี้นะคะไม่ต้องยึดติดกับอดีตนะคะอันนี้ก็คือทิ้งอดีตยิ่งใครที่แบบโกรธง่ายหายเร็วคนแบบนี้เลิศนะคะหรือว่าคนที่แบบลืมเก่งลืมอดีตนะคะแล้วก็เราตั้งใจทำพี่เข้าใจนะทุกคนคือเราตั้งใจทำแต่พอมันไม่ได้ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกเฟลใช่ไหมคะแต่เรารู้สึกเฟลปุ๊บเรารีบพอเราความรู้สึกอะความรู้สึกเราเริ่มแบบว่าเฟลปุ๊บเนี่ยรีบเปลี่ยนคือเหมือนกับต้องฝึกตัวเองให้คิดเลยว่าเราได้อะไรจากมัน แล้วถามว่าท้อความท้อเนี่ยเป็นสิ่งที่เสียเวลาที่สุดในชีวิตละเพราะเราเอาเวลาปัจจุบันอะ เอาเวลาอดีตเอาเรื่องอดีตอะค่ะมาใช้ในปัจจุบันซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันเลย นะคะแล้วยิ่งคนที่กังวลน่ะคนที่ท้อนะบางคนเนี่ยไม่ได้ท้อแค่ว่าอดีตเราเคยผ่านอะไรมาแต่ท้อกลัวอนาคตโอ้พี่อิงหนูกลัวจังเลยอันนี้บางคนก็บอกมาบอกว่าพี่อิงหนูกลัวจังเลยค่ะหนูจะสอบพรุ่งนี้แล้วพี่อิงหนูกลัวจังเลยหนูจะสอบอาทิตย์หน้าแล้วพี่อิงหนูกลัวจังเลยหนูเหลือเวลาอีก10วันหนูจะทันไหม ความกลัวก็ไปคิดถึงอนาคตอีกแล้ว คิดถึงอนาคตซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าน้องๆจะเจออะไร ใช่ไหม ตัวน้องๆเองก็ไม่รู้ว่าน้องๆกำลังจะเจออะไรแต่สิ่งที่เรารู้อย่างเดียวคือวินาทีนี้เราทำอะไรอยู่ แล้วเรารู้เลยว่าถ้าวินาทีนี้เราทำดีที่สุดแล้วในอนาคตตัวเองในอนาคตมองกลับมาก็จะชื่นชมตัวเองในวันนี้ โอเคไหมคะคือสิ่งที่ทำให้เราท้อทำให้เรากลัวเนี่ย นอกจากเรื่องอดีตแล้วก็คือเรื่องอนาคตนะคะเราขาดทุนปัจจุบันที่สุดเลย ดังนั้นไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาทำเต็มที่ไปแล้วในอดีตแล้วเราก็จะทำเต็มที่ในปัจจุบันเพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยนะคะ เราจะได้เจอกับแบบ เราทำวันนี้เอาให้ความสำเร็จมันไล่ล่าเราเลยอะ ทุกคนเคยรู้สึกพี่เชื่อว่า น้องๆหลายๆคนที่สอบผ่านนะคะแต่ละคนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนที่ตั้งใจนะไม่ได้เป็นคนแบบว่าทำแบบติดติดดับดับหมายถึงว่าเครื่องติดก็ทำเครื่องดับก็หยุดอย่างเงี้ยแบบหมายถึงว่าเครื่องในใจตัวเองนะฮึดทีนึงก็ทำแล้วแบบว่าผ่านเวลาไปโอเค เสียเริ่มแบบไปทำอย่างอื่นเริ่มมีโฟกัสไปที่อื่นก็หยุดอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่คนที่ผ่านนะคะผ่านเร็วเนี่ยเขาก็จะโฟกัสมากๆนะคะซึ่งทีเนี้ยพอการโฟกัสนะคะ เราก็จะ มันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราทำตรงนี้เต็มที่แล้วแล้วเต็มที่จนรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้แล้วอะ พอเราทำเต็มที่นะความมั่นใจมันจะมาทุกคน พอความมั่นใจมาปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าเรารู้อยู่แก่ใจเลยว่าคะแนนมันถึงแน่ นะคะ มีน้องที่ เรียนกับพี่นะเป็นคอร์สออนไลน์เขาอยู่ที่ภาคใต้อะทุกคนแล้วเขาต้องบินมาสอบแล้วเขาบินมาสอบที่เชียงใหม่เลยนะ วันที่บินมาสอบเนี่ยเขาโทรบอกพี่นะคะมีเบอร์นะคะโทรบอกพี่พี่หญิงตอนนี้หนูกำลังจะขึ้นเครื่องแล้ว หนูจะเดินทางไปที่เชียงใหม่หนูรู้เลยว่าวันนี้หนูรู้เลยว่าครั้งนี้หนูสอบผ่านแน่นอน หนูทำมาเยอะมากหนูเรียนทุกวันหนูได้ยินเสียงพี่หญิงเข้าไปหนูหลับหนูก็ได้ยินเสียงพี่หญิงตื่นหนูก็ได้ยินเสียงพี่หญิงหนูรู้เลยว่าครั้งนี้หนูผ่าน แต่ตอนนี้ถามว่าเขาทำอะไรอยู่เขากำลังจะขึ้นเครื่องบิน ยังไม่ได้ไปสอบเลยแต่โทรมาบอกพี่แล้วว่าหนูผ่านแน่ อันนี้คือการลงมือทำแบบคนที่โฟกัสไม่สนใจอดีตทั้งนั้นว่าเคยไม่รู้เรื่องมาแค่ไหนแต่ณปัจจุบันเขาลงมือทำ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 จนรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองรู้เยอะขึ้นแล้ว แล้วก็มั่นใจว่าทำได้แน่เลยยกหูบอกพี่หญิงหนูผ่านแน่ ทั้งที่ตัวเนี่ยยังอยู่สนามบิน แล้วพอเขาสอบเสร็จเขาก็โทรมาบอกอีกหนูรู้หนูผ่านพี่หญิงหนูรู้หนูผ่านมันเหมือนที่เรียนเลย แล้วพอคะแนนไปถึงบ้าน มันเป็นอะไรที่เขาชิลตั้งแต่เขาขึ้นเครื่องแล้วทุกคนเขาชิลตั้งแต่เขาอยู่ที่บ้านแล้วว่ายังไงเขาก็ผ่านเขาไปสอบแบบคนที่ผ่านน่ะ เขาไปสอบแบบคนที่แบบ เฮ้ย ความสำเร็จมันเกาะติดหลังเขาอยู่เนี่ยนะคะใบคะแนนที่สอบผ่านมันเกาะติดหลังเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ใช้ความรู้สึกมั่นใจนั่นน่ะในการสอบแล้วพอได้คะแนนมาก็ผ่านจริงๆทุกคน ผ่านแบบจากคนที่โทรมาหาพี่บอกว่าโทรมาร้องไห้เลยนะครั้งแรกพี่หญิงใช่ไหมพี่หญิงโทรอีกวันเดียวจบใช่ไหมหนูเรียนคอร์สมาเยอะมากเลยหนูเสียใจมากสอบครั้งแรกหนูได้200กว่าหนูไม่มีทางจะได้500กว่าแน่นอนหนูไม่มีทางเลยร้องไห้ เพิ่งสอบมา2ครั้งแล้วพี่ก็เลยบอกว่า พี่เข้าใจว่าเราท้อแค่ไหนเพราะพี่รู้ว่าเวลาไปสอบคนที่ได้200กว่าเนี่ยเหมือนแบบไปนั่งมั่วเอาอะทุกคน คือมันไม่รู้เรื่องจริงๆนะ มีโอกาสจะมาเรียนกับพี่อิงนะครับยินดีมากค่ะ มันเหมือนกับคนไปนั่งมั่วเอาแล้วนะคะแบบเป้าคนที่เคยได้200กว่าเงี้ยพี่รู้ว่า พื้นฐานคำศัพท์เอ่ย grammar เอยก็อาจจะไม่แม่นอย่างเงี้ย แล้วเขาก็โทรมาร้องไห้แล้วพี่ก็บอกว่า พี่เคยมีนักเรียนที่เป็นแบบหนูเลย เขาได้200กว่าแต่เขาได้มา30ครั้ง แล้วเขาก็ได้500กว่าเนี่ยในครั้งที่30กว่า แล้วน้องคนนั้นคือแบบ มีคนแบบ30สอบ30ครั้งเลยเหรอหนูยังมีเวลาอีกเยอะเลย แล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเป็นแบบนี้เขาก็น่าจะมีโอกาสทำได้แหละ แล้วเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะทำ30ครั้งด้วยนะทุกคนเป้าหมายเขาชัดมากเขาบอกว่าหนูจะสอบไม่เกินพี่จำไม่ได้ประมาณ5ครั้งหรือ6ครั้งนี่แหละหนูจะสอบไม่เกินนั้นแล้วเขาก็ใช้เวลาแค่นั้นจริงๆอะทุกคนใช้เวลาน้อยมากประมาณ2เดือนแล้วสอบผ่านเลยจากคนที่แทบไม่มีเป้าหมายแทบไม่มีพื้นฐานแต่เป้าหมายมันชัดเป้าหมายมันชัดแล้วเขาลงมือทำจนแบบรู้สึกว่าเขาสำเร็จตั้งแต่วันที่เขาไปเดินขึ้นเครื่องแล้วจะมาสอบ นะคะแล้วสุดท้ายเขาก็สอบผ่าน ถ้าใครเคยดูไลฟ์ถ้าติดต่อกันมาจะมีไลฟ์ที่ พี่ลองกดอ่ะคือเพราะว่าน้องคนนั้นอ่ะพิมพ์เข้ามาพอดีแล้วพี่ก็ลองกดให้แบบว่าเฮ้ยประชุมสายอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ร้องเพลงก็ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพออะไรประมาณนี้นะคะแล้วเขาก็ร้องเพลงให้กลางไลฟ์เลยทุกคน ก็คือตัวจริงอ่ะตัวจริงคนจริงสำเร็จจริง ด้วยความที่ไม่ยึดติดกับอดีต เขาทิ้งคะแนน200คะแนนเขาไปเลย แล้วเขาก็มองเลยว่าตอนนี้เขาจะทำอะไร เขารู้ว่าเขาเป็นคนมุ่งมั่นเขาเอาความมุ่งมั่นตรงนี้ค่ะลงมือทำแล้วเอาเป้าหมายอ่ะไว้แนบใจว่าถึงแน่ๆแล้วติดตามคลุกคลีอยู่ในเพจคลุกคลีกับทุกๆรีวิวความสำเร็จกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ทุกอัน ข้อมูลข้อสอบอันไหนนะคะที่พี่เอามาให้ใหม่อันใหม่อย่างเงี้ยกดแชร์ไปทุกอันทุกอันหนูจะรู้หนูจะเรียนหนูอยากเรียนพี่อิงในห้องที่เขาถ่ายรูปห้องนอนเขามานะทุกคน Post-it ติดเต็มเตียงติดเต็มผนังเลยโฟกัสขนาดนั้นนะคะแล้วก็สำเร็จจริงและเร็วมาก นะคะ ก็อันเนี้ยอยู่ที่ใจล้วนๆทุกคนเพราะว่าข้อมูลนะคะเนื้อหาที่สอนเนี่ยสอนเหมือนกันเหมือนกันทุกคอร์ส อยู่แค่ว่าแต่ละคนเนี่ยใช้ใจใช้ความรู้สึกใช้อารมณ์อะไรนะคะในการที่จะเรียนแล้วก็ใช้จัดการอารมณ์ตัวเองยังไงนะคะเมื่อมีความท้อแท้ผิดหวังเสียใจนะคะ ง่ายๆเลยอยู่กับปัจจุบันนะ ใครท้ออยู่ก็อยู่กับปัจจุบัน หายใจเข้าลึกๆลุกไปกินน้ำให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่นี่ ดื่มน้ำเย็นๆให้ความเย็นเนี่ยรู้สึกว่าให้มันกระทบกับปากกับลิ้นกับตัวเองกับสัมผัสทั้งห้าให้มันรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่มีอะไรแต่มันยังมีตัวเราอะ ตัวเราที่มันยังพร้อมที่จะมันมีโอกาสทำได้มันมีคนทำได้เราก็ตอนนี้ก็ยังมีลมหายใจอยู่นี่ มือก็ยังใช้ได้ดีอยู่นี่ สายตาก็ยังใช้ได้ดีอยู่นี่ พี่อิงหรือติวเตอร์คนไหนหรือหนังสือเล่มไหนก็ยังกองอยู่บนโต๊ะก็ยังอยู่บนหน้าจอ ให้เราคอยถามให้เราให้มาคอยเป็นกำลังใจอยู่นี่ โอ้โหน้องๆ แค่รู้สึกกับตัวเองนะแค่ความรู้สึกตัวเนี่ยว่ายังมีตัวเองอยู่อย่างเงี้ยพลังมันก็เต็มเปี่ยมแล้วเราก็พร้อมที่จะเจออะไรแล้วมันเป็นการอยู่กับปัจจุบันนะ มันเป็นการทิ้งอนาคตไปทิ้งอดีตไป แล้วอยู่กับปัจจุบันแล้วทำให้เต็มที่เพื่อให้อนาคตข้างหน้าความสำเร็จมันไล่ล่าเราเลย นะคะอ่ะก็ มาเป็นกำลังใจแล้วก็ให้คีย์ความสำเร็จนะคะที่จำเป็นสำหรับพวกเราพี่ไม่ได้ แคร์เรื่องว่า ใครจะอ่านมามากมาน้อยได้เนื้อหาอะไรไปเท่าไหร่เพราะพี่รู้อยู่แล้วว่าเนื้อหาที่เราได้เรียนกันเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรืออยู่ในคอร์สเนี่ย ใครที่ได้เรียนใครที่ได้ทวนยังไงก็ผ่านอยู่แล้วเพราะข้อสอบมันก็ออกเท่านั้นแหละ ต่างกันแค่หัวใจ นะคะต่างกันแค่ความรู้สึก นะคะ มั่นใจ รักตัวเอง รักตัวเองให้มากพอที่จะมีความสุขกับปัจจุบันนะคะแล้วก็เห็นภาพตัวเองในอนาคต ที่ทำสำเร็จแล้วความรู้สึกมันเป็นยังไงนะ เนี่ย ตอนที่ได้หยิบใบคะแนนมา คะแนนที่มันแบบที่มันเป็นคะแนนของเราที่เป็นคะแนนเต็ม ที่เป็นคะแนนที่เราต้องการตอนที่มีอยู่กับอกเนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไงเนี่ยเสียงมันเป็นแบบนี้ เสียงใบมันเป็นแบบนี้ น้องๆก็เสพความรู้สึกไปมันเป็นแบบนี้นี่เองหูยหยิบใบคะแนนมาหู คะแนนมันความรู้สึกมันเป็นแบบนี้นี่เองประทับแนบใจ เอารีวิวความสำเร็จดูรีวิวความสำเร็จแล้วคิดวันหนึ่งถ้าพี่หญิงโพสต์รีวิวว่าเราทำสำเร็จแล้วนะความรู้สึกมันจะเป็นยังไงมีเพื่อนๆมากดไลค์กดแชร์มาเห็นว่าเอ้ยเราก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันฟินมากๆเลย แล้วก็ลงมือทำตอนนั้นมันจะเป็นไม่เป็นไม่รู้แต่ตอนนี้มีความสุขแล้วอะทำไมอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ลงมือทำไปเลย นะคะ แบบนี้ คะแนนมาไวมาก บางคนก็แค่2วันนะคะ2วันก็ผ่านเลย แล้วบางคนก็1วันเองทุกคนตามเพจเลยนะคะอยากได้คะแนนเป้าหมายมากเท่าไหร่เร็วเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับใจเราเลยนะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกๆคนนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมารีวิวเพื่อนๆนะคะให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาแบบฝึกหัดมาให้พวกเราทำกันสนุกๆนะคะ เก็บสะสมความสำเร็จไปทุกๆวันนะคะมีความสุขในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน